จัดไปทุกคนกะเพราทะเลคำโตๆ ไปครับ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้ครับเราจะมาทำกะเพราปลาหมึกนะครับเป็นกะเพราทะเลนะมีกุ้งนะครับทุกคนนี่ตอนนี้น้ำก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราจะเอาปลาหมึกนะครับลงไปลวกก่อนนะทุกคนเพราะว่าจะได้คงความเด้งความหนึบของเนื้อมันนะทุกคนจะไม่เอาลงไปผัดทีเดียวเลยนะนี่ครับลงไปเลย กุ้งปลาหมึก ใส่ลงไป
แค่สะดุ้ง
เป็นไง สะดุ้งเอาพอสะดุ้งพอนะทุกคนไม่ต้องถึงกับแบบ สุกนะถ้าสุกมันจะแข็งนะครับ
น้ำร้อนโดนมือสะดุ้งใช่ไหม
<laughs> เพราะว่าจริงๆอ่ะการลวกก่อนเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่ามันจะได้พวกล้างพวกเศษพวกขี้ดินเศษเขม่าอะไรพวกเนี้ยที่ มันติดมาครับหรือที่เราล้างไม่หมดนะนี่ครับเหมือนจะได้ฆ่าเชื้อไปเลยนะเราจะได้ไม่ต้องเอาลงไปผัดทีเดียวนะครับ นี่เท่านี้พอแล้วจริงๆอ่ะ โอเคตักขึ้นพักเลยครับแค่นี้พอ
สปอนเซอร์เตาแก๊สต้องเข้าแล้วแหละ เล็กเหลือเกิน
เล็กไปหน่อยนะต้องขออภัยในความสะดวกนะทุกคนได้มาแล้วทุกคนเดี๋ยวพักไว้ก่อนเดี๋ยวพักไว้ก่อนครับทุกคนนี่มาทุกคนเริ่มผัดกันใส่น้ำมันลงไปก่อน กระทะเริ่มร้อนใส่น้ำมันลงไปครับ
นี่อะไรครับเนี่ย
นี่ พริกกระเทียมจุกๆครับทุกคนผัดทะเลมันต้องแน่นๆเครื่องดีๆลงลุย บอกได้คำเดียวข้างบ้านมีด่า <laughs> ผัดให้เหลืองเลยนะทุกคน <coughs> นี่อะไรครับความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ทุกคน <coughs> เฮ้ย
ถ้าฉุนนี่อร่อยแน่นอน
กระสุนนี่แสดงว่าผ่าน โอ้โหดูสีสันนะครับ น่ารับประชิมรับประทานมาก อยากให้ทุกคนได้ลองทำนะจริงๆจริงๆผมชอบกินมากนะแต่ต้องผัดเองนะครับถ้าไปร้านมันแบบ เขาเรียกได้ว่าไงอ่ะมันไม่ได้ไม่เยอะอ่ะ มันกินไม่จุกอ่ะ ตอนนี้เริ่มเกรียมแล้ว ใส่นี่เลยครับที่เราเตรียมไว้ นี่ครับ มันเลย เมนูนี้ไม่ต้องใส่ไอ้นี่นะทุกคนเมนูนี้ไม่ต้องใส่น้ำนะแห้งๆครับอร่อย นี่ เราจะใส่ น้ำมันหอยนะครับของเมกาเชฟนะทุกคนบอกเลย ขาดไม่ได้จริงๆมันอร่อยมากครับของเมกาเชฟ ลงไปครับน้ำปลาเมกาเชฟนะทุกคน ลงไปเลย ตัดหน่อยครับตัดเลี่ยน น้ำตาลครับ โรยไป ความอร่อยมีตรงนี้ แค่นี้พอจากนั้นทุกคน ใบกะเพราครับจุกๆลงไปเลย มีหอมลงไปด้วยนะนี่หอมเป็นลูก
โอ้โหหอม <coughs> ไม่หั่นเลยเลย
ไม่หั่นจัดไปเลย
โอ้โห <coughs> โอ้ย
น่ากินมาก นี่ทุกคนกะเพราทะเลครับปลาหมึกกุ้ง คือแบบสีสันน่ารับประชิมมาก แล้วที่ขาดไม่ได้ครับนี่เลยครับน้ำปลาพริกหรือพริกน้ำปลานี่เองนะครับโอ้โห มาลุยครับขอตักใส่ ข้าวกันเลยนะนี่ดูวนปลาหมึกนะ
โต
ใบกะเพราหน่อยทุกคน นี่กุ้งนะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้ครับนี่ครับทุกคน น้ำปลาพริกนะครับนี่ ปลามันเข้าไป โอ้โหจัดได้ไหมเนี่ย นี่ จัดไปทุกคนกะเพราทะเลคำโตๆ ไปครับ
หางกุ้งก็กินแล้วใช่ไหมเนี่ย
ดีมากปลาหมึกกรอบมาก อยากให้ทุกคนได้ลองจริง ลองไปทำกันครับอร่อยมาก
เอาอีก
ตัวนี้มีไข่ด้วย นี่ปลาหมึกตัวนี้มีไข่ด้วยครับจัดไป นี่ครับ หอมโดดหอมโดด นะครับ น้ำปลาพริกลงไปหน่อย นี่ทุกคน จัดไปครับคำใหญ่ๆ ลุย หอมโดดขึ้นตา สวยมาก อยากจะบอกว่าอร่อยมากทุกคน ไปลองกันได้นะครับกับกะเพราปลาหมึกกุ้งหรือกะเพราทะเลอันนี้นะบอกได้คำเดียวครับแจ่มนะทุกคน ไปลองกันได้อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย